เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีมีคำสั่งให้ผู้ประกอบการร้านเอกมัย สี่แปดเจ็ด ที่อุบลนะคะ ปิดบริการ เจ็ด วัน เพราะไปตรวจพบว่ามีผู้ติดโควิด สิบเก้า แล้ว สิบเก้า คนด้วยกัน มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องกักตัวอีก ยี่สิบ คนค่ะ ต้นตอก็เกิดจากนักศึกษาสถาบันแห่งหนึ่งเขาไปเที่ยวช่วงกลางเดือนธันวาคม แล้วตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า เป็นคนแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ นี่เป็นรอบที่สองแล้วค่ะ ที่สถานบันเทิงแห่งนี้กลายเป็นคลัสเตอร์ในการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า รอบแรกเกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายน ตอนนั้นมีผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งร้อยสี่ คน สำหรับชายชาวออสเตรเลียวัย สี่สิบเก้า ปีที่ติดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน ขณะที่เดินทางกลับมาหาภรรยาที่อำเภออำนาจเจริญ ขออภัยค่ะ ที่จังหวัดอำนาจเจริญเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะส่วนกลุ่มผู้เสี่ยงสูง สิบ คนที่ยังกักตัวดูอาการก็ยังไม่พบการติดเชื้อเพิ่มเติม ที่กาฬสินธุ์ค่ะ มีการตรวจคัดกรองเชิงรุกวันที่สอง ที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ และที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ก็มีประชาชนเดินทางเข้าไปตรวจคัดกรองต่อเนื่องนะคะ ทางจังหวัดตั้งเป้าผู้เข้ารับการตรวจคัดกรองวันละ หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ ยอดผู้ติดโควิด สิบเก้า ของกาฬสินธุ์วันนี้ ห้าสิบสี่ คนนะคะ จำนวนนี้มาจากคลัสเตอร์ตลาดโรงสี สิบห้า คน ที่เหลือเป็นการติดเชื้อจากคลัสเตอร์ที่พบการระบาดต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ คน ผู้ติดเชื้อร้อยละสามสิบไม่มีอาการค่ะ อีกร้อยละเจ็ดสิบเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว มีอาการเล็กน้อย อย่างเช่นอาการไอ เจ็บคอ ปวดเมื่อยตามตัว ไม่พบเชื้อลงปอด หรือว่าปอดอักเสบ เหมือนโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะคะ เนื่องจากว่าผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เขาฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วนั่นเองค่ะ